สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มากับเพลงมันๆ มาเจอกับโค้ชจิ๊กที่หน้าเพจอีกแล้วนะคะ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ให้ทุกๆคนอีกแล้ว เฮ้ ก่อนจะรับสิ่งดีๆ เบิกบานกันก่อน เฮ้ มาช่องนี้นะคะ ต้องเบิกบานกันเท่านั้น ใครไม่ชอบก็ออกไปได้ เฮ้ นิดนึง นิดนึง เรียกองค์แป๊บ เฮ้ เพลงอะไรไม่รู้อะ เต้นไว้ก่อน อารมณ์เหมือนอยู่ในผับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน เชื่อ โอ้ ทำตัวเหมือนวัยรุ่น ทำไมต้องอ้าปาก ทำให้รู้ว่ามันขนาดไหน Yeah บางคนบอก มึงจะรีบสอนอะไร มึงก็รีบสอน มึงจะรีบบอกอะไร มึงก็รีบบอก <laughs> ใครเคยเข้าผับไหมใครเคยเข้าใครนะ โอ๊ย พูดเว่าพิษเว่าถือแล้วพี่น้องใครเคยเข้าผับบ้างนะคะมันจะเจอคนที่เต้นกวนๆใช้นิ้วเดียว แค่นี้ มันกวนมาก เคยเข้าสมัยวัยรุ่น มันทำแบบนี้จริงๆนะ <laughs> เฮ้ มึงจะสอนได้หรือยังพี่จิ๊ก อีกนิดนึงอะ ช่วงไล่แขก เฮ้ เอามีความสุขไม่ได้จะรับสิ่งดีๆได้ยังไงเล่า <laughs> เออไม่น่าเชื่อ เป็นได้ขนาดนี้นะคนเรา มีความสุข โอเคโอเค <laughs> โอ้ตายแล้ว เฮ้ย หมดกัน ไม่ลงไม่เหลือสภาพ <laughs> อ่ะไม่เป็นไรช่องนี้คือช่องของความสุขนะคะ มีความสุขนะคะเบิกบานเข้าไว้ทำไมต้องเครียดนะคะ ชีวิตมันเครียดยังไม่พอใช่ไหม มันต้องหาอะไรเบิกบานสนุกสนุกให้ตัวเองบ้างนะคะยิ้มหัวเราะให้มันเยอะๆนะคะยิ้มเยอะๆหัวเราะเยอะๆหาความสุขให้กับตัวเองมองทุกสิ่งทุกอย่างเลยอ่ะมันเข้ามานะมันจะเป็นเรื่องร้ายเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะตีให้มันเป็นเรื่องบวกไปหมดมองให้มันเป็นด้านดีมันก็สุขแล้วนะคะบอกบางคนออกจะบอกว่าก็มึงบ้ามึงใครมันจะมีความสุขได้ตลอดมึงบ้าหรือเปล่ามาสอนแบบนี้ <laughs> เอ้าก็แล้วแต่ละเนาะก็แล้วแต่มุมมอง เครียดก็เครียดอยากทุกข์ก็ทุกข์ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ แต่ถ้าเรามีความสุขแบบนี้เรายิ้มเราหัวเราะอย่างเงี้ยใครจะว่าบ้าก็ช่างแต่เรามีความสุข มันก็ได้กำไรอยู่แล้วใช่ไหมดีกว่าเครียดนะคะคิ้วขมวดหน้ามุยโอ้โห โลกทั้งโลกนะคะมืดบอดมืดมนจังเลยนะคะเอาแล้วมึงจะเข้าเรื่องหรือยังไหนพี่จิ๊กเอ้ยอะ เข้าเรื่องไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ อ้าวมันเป็นธรรมเนียม อ้าวเนาะสูเนาะมันก็เป็นธรรมเนียมอยู่เด้ บ่ทันได้แซ่กับของอยู่ขอแซ่กับของก่อน เป็นธรรมเนียมนะคะ อะไรเนี่ย แต่แล้วหาเพจตัวเองไม่เจอ <laughs> บ้าบ้าบองบอง แล้วไงใครแคร์ใครสน no สน no care มองทุกอย่างให้เป็นความสุขไว้นะคะ อย่าเครียดเด้อ โควิดมันก็เครียดอยู่แล้วเด้อ ทำไมต้องไปเครียดเพิ่ม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอแทรกกับของก่อนนะคะ ขอแทรกกับของก่อน สวัสดี โอ้โห เข้ามากันมากมายเลย โอ้โห100 ล้านคนเลย100 ล้านคน มีหรือยัง เปล่า ไม่มี อ้าว แล้วมึงทักได้ยังไง เอ้า กูก็พูดไปก่อน บ้าไปแล้ว ดูที่มีเหงื่อขึ้น โอ้ ไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีอีกรอบนะคะ กับนะคะ โค้ชพี่จิ๊กนะคะ จะเรียกอะไรก็แล้วแต่อีจิ๊ก พี่จิ๊ก โค้ชจิ๊ก อะไรเรียกได้ตามสบายแล้วแต่นะคะ กับวันนี้นะคะ หัวข้อนะคะ ลงมือทำเท่าไหร่ ทำไมไม่ถึงเป้าหมายสักที หัวข้อนี้นะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ ไลฟ์นี้นะคะ มีคำตอบให้กับทุกคนว่า เวลาที่เรานะคะ ตั้งเป้าหมายนะ ต้องบอกก่อนว่าทุกๆคนนะคะ ต้องตั้งเป้าหมายให้กับชีวิตของตัวเรานะคะ คนที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต เขาเปรียบว่าเหมือนคนที่ตายแล้ว คือใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองนะคะ มีเป้าหมายยังไงในชีวิต เพราะการที่เรามีเป้าหมายในชีวิตนะคะ มันจะทำให้เรานะคะ มีพลังอ่ะ มันจะทำให้เรารู้ว่าเรามีคุณค่า เราทำทุกวันนี้นะคะ เพราะอะไร เรามีเป้าหมายอะไร มันจะทำให้เรานะคะ มีแรงขับ มีแรงนะคะ ในการที่จะลงมือทำอะไรสักสิ่งสักอย่างนะคะ แต่ต่างจากบางคนที่ไม่เคยตั้งเป้าหมายให้กับตัวเอง ทำชีวิตนะคะ ล่องลอยไปวันๆนะคะ หมดเวลาไปวันๆวันๆ โดยที่ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร รู้แต่ว่าอยากจะรวย รู้แหละว่าอยากจะรวย อยากมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม แต่ทำตัวเหมือนเดิม แต่ไม่เคยคิดที่จะลงมือทำอะไร แต่ไม่เคยเสาะแสวงหาความต้องการหรือว่าถามตัวเอง ไม่เคยถามตัวเอง ไม่เคยคุยกับตัวเอง คุยกับตัวเองได้ด้วยเหรอ มันก็คุย มันต้องคุยกับตัวเองนะ ต้องถามตัวเองว่าเราเกิดมาเนี่ย เราต้องการอะไร เป้าหมายในชีวิตของเราคืออะไร มันจะทำให้เรามีพลังแล้วเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ มันจะทำให้เราเห็นคุณค่าในตัวเอง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ และเมื่อเรารู้ว่าเป้าหมายของเรามันคืออะไรนะคะ แล้วเรานะคะ รู้ว่าเราต้องการสิ่งนี้นะ เราอยาก จะมีนะคะ เป้าหมายแบบนี้ เราอยากสำเร็จแบบนี้นะคะ เราก็มาลงมือทำทีเนี้ย แต่บางคนนะคะจะเครียดนะคะว่า อุ้ยทำเยอะแล้วนะ คิดว่าทำเยอะแล้ว พยายามเยอะแล้วนะ แต่ทำไมมันไม่ถึงสักที แต่ทำไมสิ่งที่ฉันตั้งไว้อะ มันไม่สำเร็จสักทีนะคะ คุณรู้ไหมว่าคุณนะคะ แค่คุณตั้งเป้าหมาย แค่คุณรู้ว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตเนี่ย มันก็สำเร็จแล้วนะ หมายถึงว่าคุณได้ก้าวออกจากนะคะ จุดเดิมที่คุณอยู่นะคะ มันก็ เขาเรียกว่าอะไร มันมาถูกทาง มันมาถูกทางแล้วว่าถ้าคุณนะคะ ลงมือทำแล้วนะคะ ถ้ามันยังไม่ถึงเป้าหมาย ถ้ามันยังไม่สำเร็จนะคะ คุณอย่าเพิ่งท้อ คุณอย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งล้มเลิกนะคะ ล้มเหลวนะคะ ความล้มเหลวมันจะเป็นครูให้กับเรา บางคนนะคะ ไปไม่ถึงไหนเลยนะคะ ตั้งเป้าไว้แล้วไปไม่ถึงไหน แต่ท้อซะก่อน แต่ล้มเลิกซะก่อน บอกตัวเองว่า อุ๊ย ฉันเหนื่อย มันคงไม่ใช่ทางแล้วมั้ง มันคงไม่ใช่ละ ฉันคงทำอะไรไม่สำเร็จหรอก คุณรู้ไหมว่าคุณต้องเปลี่ยน เมื่อคุณมีเป้าหมาย คุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดของคุณก่อน เปลี่ยนวิธีคิดว่า ฉันสามารถทำได้สิ ก็มีคนที่เขาทำได้ เขาก็ต้องทำได้นะคะ ความสำเร็จนะคะ มันไม่ได้สร้างขึ้นภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่วันนะ คุณเห็นไหมคนที่เขาประสบความสำเร็จนะ คนที่เขาเป็นมหาเศรษฐีนะ เขาไม่ได้ลงมือทำครั้งเดียวแล้วเขาประสบความสำเร็จ ทุกคนนะคะ เขาล้วนแต่นะคะ ผ่านการล้มเหลวมามาก แต่เขาย่อท้อไหม เขาล้มเลิกไหม ไม่ เขาไม่ได้ล้มเลิกนะคะ เพียงแต่เขารู้ว่าเขาต้องทำ เขาทำทางนี้ มันเป็นครูให้กับเขาแล้วว่า ทางนี้ถ้าเขาทำแล้ว มันไม่ใช่ มันสำเร็จ เขาก็หาวิธีใหม่ ใช่ไหมคะ วันนี้ถ้าคุณลงมือทำแล้ว มันยังไม่ถึงเป้าหมาย ถามตัวเองซะก่อนนะคะ ว่า ทำเท่ากับคนที่เขาสำเร็จหรือยัง ไม่ใช่ว่าทำเหยาะๆแย่ๆแล้วนะคะบอกตัวเองว่าอุ้ยมันคงไม่ใช่ทางมันคงไม่ใช่หรอกฉันคงทำไม่ได้ ไม่คุณต้องพาตัวเองนะคะไปเทียบกับคนสำเร็จอย่าเอาตัวเองไปเทียบกับคนนะคะที่เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยที่เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่คุณจงนะคะเอาตัวเองนะคะไปศึกษาไปเรียนรู้กับคนสำเร็จว่าเขาทำยังไงเขาเรียนรู้ยังไงแล้วนะคะคุณทำเท่าเขาหรือยังถ้าวันนี้ยังทำไม่เท่าเขาก็พาตัวเองนะคะเรียนรู้ฝึกฝนนะคะเจอปัญหาใช่ไหมปัญหานี้มีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กลุ้มนะคะ หาทางใหม่นะคะเรียนรู้นะคะอย่าเพิ่งล้มเลิกบางคนเจอปัญหาเข้ามาอู้มันไม่ใช่ทางไม่เอาแล้วฉันไม่ทำแล้วนะคะล้มเลิกเป้าหมาย ไม่ทำอะไรเลยนะคะ คุณต้องเอาตัวเองนะคะเปรียบเทียบกับคนที่เขาสำเร็จทำเท่าเขาหรือยังคนสำเร็จนะคะเขาลงมือทำขนาดไหนคุณรู้ไหมกว่าเขาจะมาถึงทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเจออะไรนิดหน่อยก็อ่อนแออ่อนดอยล้มเลิกนะคะ แล้วข้อต่อมานะคะ เวลาที่คุณลงมือทำแล้วนะคะ เป้าหมายของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะคุณถามตัวเองด้วยนะว่า คุณลงมือทำด้วยความสุขหรือเปล่าหรือคุณทำด้วยความคาดหวัง ถามตัวเองด้วยนะบางคนนะทำไปด้วยทุกข์ไปด้วยโอ้ยเครียดไปด้วยนะคะ คุณรู้ไหมว่าระหว่างทางที่คุณลงมือทำนะคุณต้องทำตัวเองให้มีความสุขไม่มีคนสำเร็จไหนนะคะที่ทำทุกอย่างด้วยความเครียดด้วยความทุกข์นะคะ คนที่เขาประสบความสำเร็จเขารักในสิ่งที่ทำเขามีความสุขระหว่างทางอย่ารอให้สำเร็จแล้วค่อยมีความสุขแต่ระหว่างทางที่ทำให้สร้างความสุขให้กับตัวเองมีความสุขมีความเบิกบานนะคะระหว่างการลงมือทำไม่ต้องเครียดอย่าคาดหวังถ้าคุณนะคะไปด้วยความคาดหวังไปด้วยความลังเลสงสัยว่าโอ้มันจะสำเร็จไหมเนี่ยเมื่อไหร่มันจะถึงสักทีเอ้ยฉันจะทำได้ไหมนะ เอ๊ะเมื่อไหร่จะถึงสักที เมื่อไหร่ที่คุณนะคะคาดหวังนะคะทำด้วยความคาดหวังลังเลสงสัยทำด้วยความไม่มั่นใจไม่เชื่อมั่นในตัวเองว่าสามารถไปถึงเป้าหมายได้ไม่เชื่อนะคะลังเลสงสัยในพลังของตัวเองว่าอุ้ย คงไม่ได้แล้วมั้งเลิกแล้วเลิกเถอะ มันจึงทำให้หลายๆคนนะคะที่ทำนะคะแล้วไม่ไปถึงไหนสักทีนะคะความสำเร็จมันไม่ได้สร้างขึ้นในวันเดียวหรือระยะเวลาอันสั้นนะคะแต่ถ้าคุณพยายามแล้วนะคะจงพยายามต่อไปจงพยายามต่อไปนะคะวันนี้นะคะ ทำแค่นี้เฮ้ยมันยังไม่สำเร็จพรุ่งนี้เพิ่มอีกสิทำเพิ่มอีกสิทำเพิ่มอีกสินะคะคนสำเร็จเขาทำแบบนี้เขาถึงประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้นะคะคือสิ่งที่คุณนะคะต้องถามตัวเองต้องคุยกับตัวเองให้จบว่าเป้าหมายของคุณที่คุณตั้งเอาไว้นะคุณทำด้วยความสุขไหมระหว่างทางนะคะมันมีความสุขหรือมันเครียดหรือมันกดดันคุณคาดหวังไหมนะคะ ทำตัวเองนะคะให้สนุกสนานเบิกบานนะคะอย่าเครียดกับการลงมือทำเพราะคุณจะไปไม่ถึงไหนมันจะทำให้คุณหมดแรงหมดพลังนะคะเอาตัวเองไปเทียบกับคนสำเร็จนะคะอย่าคิดว่าตัวเองทำเยอะแล้วนะคะถ้าคุณทำเยอะแล้วแน่นอนผลลัพธ์มันต้องเกิดแต่ถ้าวันนี้นะคะ มันยังไม่เกิดก็อย่าเพิ่งล้มเลิกก็อย่าเพิ่งหมดหวังหมดกำลังใจนะคะทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไปเชื่อว่าวันหนึ่งมันจะเป็นของวันของเราเชื่อว่าเมื่อมีคนทำได้เราก็ทำได้สิเขาก็คนเราก็คนมีสมองมีสองมือนะคะ เหมือนกัน เฮ้ยเขาทำแบบไหนเฮ้ยเขาทำได้ฉันทำได้ คุณต้องมีวิธีคิดแบบนี้คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองแบบนี้ ว่าคุณสามารถเป็นได้ยิ่งใหญ่ได้นะคะมีคนทำได้กูทำได้วันหนึ่งมันจะเป็นวันของกูสิวะ อันนี้ไม่ได้พูดไม่เพราะนะอันนี้คือว่าเราใส่พลังให้ตัวเองบอกตัวเองแบบนี้นะคะใส่พลังให้ตัวเองแบบนี้ไม่ใช่กูจะทำได้ไหมวะ อุ๊ยกูไม่เก่งกูคงทำไม่ได้หรอก ทุกสิ่งทุกอย่าง มันอยู่ที่ใจเรา มันอยู่ที่เราเชื่อ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณก็ทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ ว่าคุณเป็นคนที่ไม่เก่ง มันก็จะเป็นเหมือนที่คุณคิด มันก็จะเป็นเหมือนที่คุณเชื่อ เชื่อด้านดี ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีนะคะ แต่เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ มันก็เป็นไปไม่ได้ นะคะ มนุษย์ของเรานะคะ คนเรานะคะ จะเป็นแบบที่เราเชื่อเสมอนะคะ จะเป็นแบบที่เราเชื่อเสมอ เชื่อแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ แล้วนะคะ วันนี้ก็ มีเขาเรียกอะไรเทคนิคนะคะ หรือว่านะคะ มาบอกสิ่งดีๆนะคะ ว่าเราต้องทำแบบไหน พยายามแล้วทำไมมันไม่สำเร็จสักทีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคน อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งหมดหวัง ลงมือทำให้มันสุดตรีนไปเลย ให้มันสุดตรีน สุดตรีนไปเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับสิ่งดีๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ พรุ่งนี้มีอะไรมาบอกดีนะ ต้องอุบไว้ก่อนนะคะ ไปแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน Love you.